ได้หลายว่าละลุงดำได้หลายละตี้ดำดำเอาดำเอาไหม
ได้ แม่น เอาอยากได้หลายก็ดำเอาโลดแหล้วจักมัดจักมัด
เป็นเป็นตาจ้างคนวะ
ฮะ
เป็นตาจ้างคนมา
ไผสิมาเฮ็ดอ่ะ
ฮะ
ไผสิมาเฮ็ด
จ้างหายากคน เขาว่าอะไรสามร้อยเขาว่าเอา
เออ
เมื่อนึงเมื่อนึง
โอ้เขาจ้างเขาสามร้อยพุ่นบ่
ฮะ
สามร้อยเลย
เออ
ปาด
เมื่อนึงสามร้อยเลยล่ะ
อ่า
บ่หมด มันก็มีคนจ้างนั่นปันนี่กันนี่ ทุกเมื่อนี่ จะไปจ้างหัวมันยังลูกตอนแรกอะตายหมดแล้วล่ะ
เอา มันเกี่ยวหยังกับเขา
ทั้งเฒ่าทั้งแก่ทั้งหัวงอกมันแล้ว
เออ เออ
โมเห็ด ห้าน่ะ
อ่า
เอาไปรับจ้างว่าไร
เออ
ฉันว่าไปจ้างบ้านอื่นมา
จ้างบ้านไหนอ่ะเขาอยากมาเฮ็ดบ่
ผู้วิจิตรมันเขาจ้างมันแล้วบ้านนู่นเขาเอาเขาหาอะไร
เออ
จ้างอะไรก็นู่น
เอาเขาจ้างกันจั่งใด
สามร้อยคือกัน
สามร้อยบ่ได้นับมัดเขาอ่ะ
เออ
มัดจ้าบ่
ลกก้าเนี่ยก็ ลกก้าเนี่ยก็จ้างคือกันลกก้าสักวันจ้างลกก้าสักวันวันนี้ไปจ้างดำ เมื่อรุ่นไปไปจ้างดำ
อืม เออ
ก้าเนี่ยก็จ้าง ว่าเท่าไหร่วะ
มัดจักบาท
จัก
มัดละห้าบาทบ่
จักวะ
โอ้ห้าบาท โอ้ดำหน้ามัดละห้าบาทเลย
มันละห้าบาทไผสิมาเอาล่ะ
โอ้
กูสิเอาอยู่ดิ
เออ ร้อยมัดก็ห้าร้อยแล้วเนาะมือหนึงสิดำได้จักมัดอ่ะ
เออ
เออมือหนึงสิดำได้จักมัดก็สิเป็นรับจ้างเขา
เขาบอกว่าเขาลกยาก
เจ้าสิเฮ็ดไหวบ่
อันอันอัน ร่างเขาสิลกกามันเป็นจังซี่บ่เขางามจังซี่บ่
งาม
อ๋อ หน้าเขาปรับปรุงเขาใส่ฝุ่นเขาซื้อฝุ่นเห็นบ่ฝุ่นบักใจ
เออ
เต็มอยู่
เออ
ทางขั้วหมดทางขั้วหมดกระพองนั้น ตั้งหลายสายแล้วนี่ก็ฝุ่นหมดนี่
เออ
ใบไม้อยู่ไสได้เฮ็ด
เอามาใส่
เฮ็ด เฮ็ดมันเฮ็ด ฝุ่นเฮ็ด
เฮ็ดเป็นคอกบ่
เออ มันเฮ็ด มันมาอยู่มาเข้ายังเสือได้ไง
อืม
แต่ว่าหน้านั่นลูกเมียมาไปเบิ่งจักเสือไปเทเลก็รู้ไอ้อ่อนของมาลง อยู่เถียงหน้าจังซี่ล่ะ
<laughs>
ข้าเบิ่งข้าแย่งอะไร
เอาค่าแย่งหยังโทรศัพท์ก็เขาก็มีงานเนาะ
เออ เออเขาว่าลงยางเบิ่ง
เออ เอาเขา
กล้วยนี่อาทิตย์ละเทื่อสองเทื่อ
อยู่ไส
มันจะไปตัดมา ตัดมางวดว่าทำเกือบเราเหมือดเทื่อ
เออ
วันศุกร์
เออ
มันไม่ได้ไปมันไม่ได้ไปเทิงไปส่งอีแบมเทิงไปนั่นวันอาทิตย์วันเสาร์
อืม
มันบ่ได้ไปหน้า ปีนี้ปีนี้ที่เราสามห่วงสี่ห่วงเอามา
อืม
กล้วยมันปลูกไว้ อันสามันหันว่าสิว่าสา ไปเที่ยงนึงหลังว่าสา มาเน่บักตุ้ยมาตึกแห ตึกแหสาอัน สาบักใช่นี่ละ สา สาไม่นี่
อ่า
สาใหญ่นี่ เขาก็เลี้ยงปลาได้ปลาแม่ใหญ่ไข่ มาลาบมานั่นกินมาสานั่นสานั่นมันน้ำไหล มันถึงว่าบอกไง
เออ
เลยมา มาหาออกปลายุยุสาไม่นี่สาใหญ่นี่
เออ
สาใหญ่เขาก็มีนี่ กูบ่มักน้ำจังแม่นดอกหลวง
มักหยังบ่มักหยัง
ว่ามักมันมันซื้อ
มันเป็นจั่งใด
หาอะไร
เอา
หาอะไรล่ะแป้งยังลงไปนี่แป้งยังไปนี่
อืม เอาก็งามของเขาหั่นล่ะ
เออเราว่านี่คว้างน้ำติดถนน
เออ
คว้างน้ำติดถนนนี่
เออ
เราไปหันมันสาสานั่น
เออ
สาเก่าเขาตะเก่า สาจักนี่สาหกจักนี่เพียงนี่ตรง
เออ
เก็บกับว่าไรปลา ตรงกับว่าแล้วขึ้นเดี๋ยวเสือ ว่านี่ไปสากันนี่ เกือบสิว่าได้กินวะ ก็ได้กินอยู่
เป็นหยัง เอา
ได้อยู่
มันเป็นจั่งใด
ปลาน่ะ
ก็ได้ปลาอยู่
ปลาคอปลาลูกปลาหยังเลยล่ะ ปลาตองปลาหยังเลยล่ะ ปลาน้อยปลาเล็ก สาเขาสาหน้าทองเขาทางคนนั่น คือจะเป็นขายมา ไม่ได้ช่วยยังว่าได้ยินว่าสิสา ก็ไปสาที่แรกนั่นเกี่ยวของแล้วนั่น ไปสาว่าหน้าบักตุ้ย สาปลาได้หลายนี่
เออ
หน้าบักตุ้ย มันอยู่ติดคลองติดนั่นติดถนน เขาเสียเขาเสียเอ็ดหน้าปัง
อืม
เขาสาเขาสาปลาออกว่าปีนี้พ่อให้ดอกหน้าปัง ไอ้ไม่ใช่จันเฮ็ดพนะ
เออ
ไอ้ลูกเขยไม่ใช่จันเฮ็ด ผู้ไปคิดว่าได้อยู่ได้โซ่ยังเสียดีนี่
เป็นจั่งใด
ไปสวน
อืม
สวนสาหมักตุ้ยนี่เอิ้นว่าสาหมักตุ้ยนี่ หน้าหมักตุ้ยสาหมักตุ้ย สานี่สานี่สะเก้า นี่สาประจันตะกี้สาพญดอง
เออ
นี่สา นี่สาคู่พิจิตร
เออ
มาที่นี่เขาแบ่งกันออกแบ่งกันออกคู่พิจิตรซื้อของใส่กันนี่ ของประจันนี่ ของพญดองนี่ ก็มาขุดสาบักไงไว้ทันนี้อันนี้ลุงมึงเห็นเพื่อไป
เห็นแล้ว
เออนั่นละ ขุดสาไงไว้ มีหมดปลาซิวปลาหยังนั่นแต่ที่ที่เฮ็ดอยากหมกอยากหยังยังสิเอาขึ้นได้หมด
เออเอาขึ้นจั่งใด
เออเดี๋ยวนี้
สอนเอาบ่
เดี๋ยวนี้แหงมีแต่ตัวใหญ่ๆปลา
เออปลาหยังแหน่ปลาหยัง
ปลาแม่
ปลาแม่ปลา
ปลาแม่ปลาหยังมีหมดสุกปลา
ปลาตะเพียนเออ
ตัวใหญ่ๆก็มี
เออ
ระบักน้อยๆนั่นไป ล่อ
ไผบักน้อยๆบักใด
บักโดเรมอน
อ๋อบักโดเรมอนมันคือหากินเป็นแท้
เออ กูว่าจะให้ไปผู้เดียวเด้อว่าได้เด้
เออ
ข้าวแห้งมีตอนเด็กน้อย เก้าปีสิบปีนี่ละตกน้ำตกน้ำ
เออ
กูว่าว่าให้ไป ว่าให้มันไปผู้เดียวดอกที่เจ๋มาไปกับพอ ไปกับบักตุ้ย มันมันล่อปลามันล่ออะไรตรงนี้
เออหากินหมาน
ล่อแล้วเออเขาบอกมากินพี่กินเพื่อนเท่าพี่
เออ
มันกินของแรงพี่ เฮ็ดได้ปลามาลาบมานั่นกิน
อ๋อ อืม
บักอันนี้ละไปล่อบักน้อยๆนี่ละ
อืมบักโดเรมอนเนี่ย
ไปนั่งล่อ
อืม เก่งเก่ง
ว่าลงไปยังสี่ว่า อาหารลงไปยังสี่หยาบงามเลยคืออยู่ในโทรศัพท์เลย
อืม
บ่อึดปลาเขา ขันเดียวไปกินขันกูว่าว่ากูจะกูจะไปกินข้าวเที่ยงหน้าจักมืออยู่ดอก
หน้าใด
หน้าสวนเขาละ
เออ
ว่าเขาก็ว่าว่านี่เขายังอยากให้ไปเขาจะแม่ไปอยู่นั่น
เออ เออก็คือบ่ไปอ่ะ
ผักอีตู คาหัวเส้นไข่นี่บ่อึดเนี่ยนึงตึงอยู่ปลูกว่าสัน
อืม อยู่ไส อยู่สวนนั่นบ่
ปลูกได้ปลูกดี
อยู่สวนนั่นบ่
ปลูกแล้วก็มาขาย
เอาก็แจกคนแล้ว
บ่ไป บ่ไปเก็บขาย
เออ
กูก็ว่ามันมีจังหวะเนาะ
เออ อยากไปบ่
ก็หัน
อยากไปว่าบ้านหนูมน
พอแล้วให้ที่อยากไปนี้จะเฮือนเนาะ
เอา
ก็จำใจไปล่ะก็จะได้ไปอะไรที่ไปอยู่ให้ยังเลย
<laughs> เอาว่าบ่เมื่อกี้บอกว่าจะไปอยากกินข้าวเที่ยง
เขาอยากให้กูอีจิมอยากเอาแม่ไปอยู่นั่น
เอาเขาก็อยากปฏิบัติเนาะ
เอออยากให้แม่ไปยิบลูกเลี้ยงเหมือนกันไม่อยากให้
เอ อก็อยู่เฮือนพุ่นล่ะว่าติ
บูชาพญานาค
อืม
แต่อยู่พี่กูก็ยิบให้อยู่เท่าละ
อืม
ห้าหน่วยหกหน่วยหุ่นยิบให้ฝากไป
อืม
เดี๋ยวไปบูชาพันธผู้เดี๋ยวไปบูชานั่นน่ะนี่ กูก็ยิบให้ เพื่อนกูเขาก็ปล่อยไว้ซื่อๆ
เฮือนไหน
เพื่อน
ร้านค้า
อาหารร้านอาหารนั่น
อ๋อ
ตัวทุ่นก็ไปอยู่ไหม
เออ
ทุ่นก็ไปอยู่น้ำลูก ก็อีไผ่กับปล่อยไว้อยู่หุ่นละก็จะไปเฮ็ดหน้ามันว่า
อืม
มันก็มาทั้งหุ่นละ ไปอยู่เมื่อพออาทิตย์เอาอีไผ่ไป บอกว่า จักว่า ไปทำงานได้หยังบุ ประเทศนอก บ่จักงานทำแต่กี้ว่าผัวจะไปนำจะนี่ผัวว่าหันไปนำไม่ได้ผัวมันอยู่ อยู่กรุงเทพอยู่ แต่กี้ว่าจะไปนำกันให้พ่อแม่ไปอยู่เพื่อนให้ ว่าได้ไพ่กับพ่อที่ทุ่นไว้ผู้เดียวอยู่หั่นล่ะกับหมา
อืม
เลี้ยงหมาตัวหนึ่ง ซื้อเลขว่าละไพ่จัก จักซื้อบ่ซื้อมีเงินก็ซื้อโลด ไอ้ไพ่ว่านี่ เขาถือไว้เต็มถือเลขว่า
จักบ่รู้บ่ได้ถาม ถือคือติหมานอยู่ดอกเพิ่นหมานทุกงวดอยู่เพิ่นลงทุนหลาย
เลขก็จะบอกจังไรบ่ได้สนใจบ่ได้ฟังไอ้ใหญ่ก็บ่ขายเลขซุมื้อ
อืม
มึงบอกเขาหรอสิว่าสิเมื่อนี่
บอกแล้ว
โอ้ดำว่าสามคนบ่ได้หน่อยดิ